ถามพระอาจารย์สมปองดีกว่าฮะ พระอาจารย์เคยแอบฉันไหม
ประจำครับ
เฮ้ย
อ้าวเสีย
เนี่ยแล้วแจกแล้ว
เสียนี่เลยเห็นกล้องไม่ได้อยากออกกล้องคือไม่
ใช่ใช่ ใช่ใช่ งานอาหารเย็นๆนะเคยอยู่
พอเห็นกล้องเสียไปอีกคนแล้วเนี่ย
โอ้
เอาพี่แจกแจกแจกอุปกรณ์
โอ้นี่นี่นี่
อ่ะ
หมอปลาเขาไม่ใส่กันเยอะนะเอาออก อย่าใส่เยอะเลย
อันนั้นอันนั้นมันไหลฮะ
เอาพี่
นายถ่ายสวยๆนะเดี๋ยวถ่ายตอนมีเนื้อด้วย
เอาเสีย
อ่ะเพื่อนเพื่อน
โอ้มันร้อนไปอะสิ
เฮ้ยเพื่อนแดกได้
กินได้ใช่ไหมเอาป้อนหนึ่งคำเลยครับ
อ่ะ เอาเพื่อนเพื่อน
กินเองได้ฮะ
ช้าช้าครับช้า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 เพื่อน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กินเองได้
อ่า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 ต้องก่อนผมต้องป้อนหน่อยแล้ว
รสชาติเป็นไง
อืม
กำลังจะดูอยู่แล้ว
ป้าป้านี่เลยครับ
นี้ถึงนานแล้วนะ
มาหาคำแรกเป็นยังไงครับ รสชาติฮะหมูกระทะครั้งแรกครับ
คือเรือไปผมไม่ได้ไปเลยไม่ได้ไป
อืมอร่อยอยู่ฮะ
มันเผาเช้าเกิน
รู้จักเพื่อนไหม
เฮ้ยทิศแกกินเป็นป่ะทิศ
มึงรู้จักเพื่อนไหมไอ้สี
มึงเข้าใจคำว่าเพื่อนไหม
มึงเข้าใจคำว่าเพื่อนไหมชีวิตมึงอะมึงอยู่กับใครก่อน
คือว่าทิศจะกิน
อ่าถวายน้ำหน่อยครับ
นี่เลยไอ้ทิศไม่ใช่ผักแล้วเนี่ยทิศรับรับเร็วรับทิศอ่าเฮ้ยรับเอาเฮ้ยเดี๋ยว
ถึกแล้วพี่ก็ให้เกียรติน้องมาก็ได้
แม่งอึด เพื่อนกูอึดอั้น
ใครเพื่อนคน
กูอึดอั้นมากเลยเพื่อน
อึดอัดอะไร
เต็มที่เลยเพื่อน
อึดอัดอะไรฮะ
เพื่อนแดกเสร็จด่าไปเลยพวกที่มันว่าเพื่อนอ่ะ
เออ
เข้าใจยัง
เข้าใจฮะ
ไอ้มือนี้แดกเพื่อ อีสี
สีอะไร
นี่ทนได้
ฮะ
อ้าว เมื่อกี้เมื่อกี้เนี่ยนักข่าวอยู่ เมื่อกี้หลวงพี่บอกผมว่าจะสึกวันไหน
ฮะ สองมกราสองห้าหกห้าวันเกิดแม่
สึก
เดี๋ยวอาจารย์สุรักษ์ก็ด่าอีกเพิ่งรับปากเพิ่งไป
มันไม่เกี่ยว
แต่ไม่แน่มันอาจจะเร็วกว่าเดิม
สาเหตุมาจากอะไรครับหลวงพี่
สาเหตุจากนาเน็กติดต่อไพวันมาแล้วฮะ
เอา
งานเยอะอ่ะ อิจฉางานนาเน็ก
แค่นี้เองเหรอ
งานพี่เงียบเงียบ
ไม่คือมันเป็นวันเกิดคุณแม่ด้วย
เดี๋ยวบอกเลขาหนึ่งว่าให้รับงานถึงสิ้นปีนี้พอปีหน้า ปีหน้าไป
ตัดสินใจนานไหมครับหลวงพี่
ติดใจเมื่อกี้นะ
ที่จะสึก
คือจริงๆอ่าคิดมานานด้วยซ้ำฮะจริงๆแล้วก็คิดแต่ว่าจริงๆพี่หนุ่มกรรชัยเอ่ยชื่อหน่อยแล้วก็แม้กระทั่งพี่ตุ้ยพี่สาวแล้วก็หลายคนก็บอก ก็ไม่ต้องพูดหรอกมันก็จะดูไม่ดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรที่เป็นความลับหรอก
ต้องปิดบัง
แต่เนี่ยดูเศร้านะฮะพอจริงจังก็เศร้าแล้วเป็นคนถามเอง
ก็ผมก็จะบวชแทนไงผมก็จะปกครองเองนะ
คุณไม่ต้องบวช